ครับ นี่ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ พอดีได้รับโทรศัพท์จาก ผมบรรทุ่งกับลุงเด่นนะครับ ว่ามาทำธุระที่กลางนา พอดีรถ จะตก ร่องน้ำนะครับ ก็โทรบอกให้ ชีวิตคนบ้านนอกเนาะ มาช่วยนะครับคือไป จ้างรถไถเจ้าบ้านมานะครับ ว่าเอาหน้าเอาล้อหน้ารถ ตกลงห้องน้ำนะครับร่องน้ำก็เลย ไปจ้างรถไถมานะครับเดี๋ยวจะไปดูว่าเออ จะเป็นอย่างเยอะก่อนนะครับตอนนี้เขารอรถไถอยู่นะครับ ครับ นี่รถไถก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดึงรถ ลุงเด่นขึ้นนะครับ ครับ ทางเด็กเข้ามากัน โอ้ลำบากเหมือนกันนะครับ นี่เข้ามาประมาณสักสองกิโลเนาะ <coughs> ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ ครับ <coughs> ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงครับดูรถลุงเด่นครับ นักหนาเอาการเหมือนกัน เดี๋ยวจ้างรถไถนะครับมันดึงขึ้นนะครับ นี่แหละครับ สภาพรถลุงเด่น <laughs> ดีนะไม่เป็นอะไรเนี่ย <coughs> โอ้โห
ออกไอ้รายการมาได้เด้ลุงเด่น
ให้ให้แขวนเลยครับนี่ <coughs> นี่เป็นร่องน้ำนะครับ โอ้โห อีกนิดเดียวนะครับก็จะตก ร่องน้ำแล้ว อ่า ต้องรอรถไถนะครับมาดึงขึ้น <laughs> ครับ ลุงเดชบอกว่า ใครต้องการ ขับรถมืออาชีพนะครับ <laughs> โทรหาลุงเด่นได้ลุงเด่นจะไปขับให้นะครับสภาพแบบนี้ <laughs> ครับ ตอนนี้รถไถก็เริ่ม ใกล้มาถึงแล้วนะครับ <laughs> โอ้สภาพ
ใครอยากได้คนขับรถมาเรียกได้ลุงเด่นได้นะครับ คนขับรถมืออาชีพครับ
<laughs> คนของเล่นของลุงเด่น <laughs> ครับ สภาพก็เป็นแบบนี้ เราจะช่วยกันดึงขึ้นแล้วนะครับ
นี่เหรอวะ
เอาว่าว่าต้องมัดกูวะ
พูดแล้วเนาะ
สองเส้นเลย จะดึงขึ้นแล้วนะครับ ครับ อันนี้ก็เริ่มจะดึงขึ้นแล้วนะครับ
เดี๋ยวเดินเดี๋ยวมันนะให้มันตึงๆนะครับ
เอาสายให้มันตึงๆเดี๋ยวเด้งขึ้น ว้าวว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลย เด่นเปลี่ยนเกียร์ว่างได้ก็โอ้โอ้โอ้ เกียร์ว่างได้ก็เมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ใส่พ่อดิ
อืม เดี๋ยวมันพูดอะไร
เรียกเรียกการ
บอกใส่เกี้ยวบางเหรอวะ
ไงใส่เกียร์ว่าง ฮะ <laughs> ครับ อันนี้ก็ขึ้นแล้วนะครับ <laughs> โอ้เกือบไป
เอาหัวต้องปิ้นเลย
เชือกขาดไปทีแล้วครับตะกี้อืมครับผม นี่นะครับอยู่ด้วยกัน นี่อย่างก็ช่วยเหลือกันไปนะครับ เออ นี่ไม่ใช่ใบหวยนะครับ <laughs> ครับผม ครับ นี่รถลุงเด่นก็ขึ้นแล้วนะครับ คนเฮาอยู่ด้วยกันนะครับ ต้องมีน้ำใจให้กันนะครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือกันเนาะ ไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับ ครับผม อันนี้ก็เออ มาช่วยลุงเด่นเนาะ รถ ดึงรถขึ้น <laughs> ครับผม ชอบครับ ครับผม ชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์ครับแล้วอย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามเลยนะครับนะครับ